สวัสดีค่ะ วันนี้ Real Med Family จะมาแนะนำวิธีการใช้งานเครื่องผลิตขนาด 10 ลิตร ยี่ห้อ Devilbiss รุ่น 1025KS ค่ะ ซึ่งเครื่องผลิตยี่ห้อนี้นะคะ ผลิตจากอเมริกา โดยความพิเศษของเขานะคะ จะเป็นเครื่องแรงดันสูง สามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ได้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นออกซิเจน cannula ออกซิเจน mask with bag หรือใช้งานร่วมกับกระปุกปรับเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ร่วมงานกับผู้ป่วยเจาะคอค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ คือสามารถพ่นยาด้วยออกซิเจนแรงดันสูงได้นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานเครื่องผลิตออกซิเจนนะคะ จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ อย่างแรกนะคะ ก็คือกระปุกน้ำให้ความชื้น อย่างที่2นะคะ คือออกซิเจนเสียบจมูกหรือว่าออกซิเจน cannula นั่นเองค่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ จะเรียกว่าออกซิเจน mask with bag ค่ะ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ใช้งานก็คือเป็นสายออกซิเจนนะคะ แล้วก็จะมีข้อต่อตรงหรือว่าเรียกว่า Christmas tree ค่ะ สำหรับการใช้งานกระปุกน้ำให้ความชื้นนะคะ ให้เราทำการเติมน้ำ sterile water เข้าไปในกระปุกน้ำค่ะ ให้อยู่ระหว่างเส้น maximum กับ minimum นะคะ จากนั้นเนี่ยนำกระปุกน้ำต่อเข้ากับตัวเครื่องค่ะ แบบนี้นะคะ ส่วนอีกปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้ทำการต่อเข้ากับสายออกซิเจน cannula ค่ะ จากนั้นให้ทำการสายออกซิเจน cannula ให้กับผู้ป่วยนะคะ ต่อไปให้ทำการเปิดเครื่องค่ะ เมื่อเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการหมุน flow meter นะคะ ให้สังเกตลูกลอยว่าให้อยู่ในระดับตามที่แพทย์แนะนำค่ะ ค่ะสำหรับการต่ออุปกรณ์ Mask with Bag นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวข้อต่อตรงนะคะ หรือว่า Christmas tree เนี่ยให้เราต่อเข้ากับตัวเครื่องก่อนค่ะ พยายามดูไม่ให้เปลี่ยนเกลียวนะคะ แล้วก็ให้ข้อต่อเนี่ยแน่นหนา เมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ ให้ทำการต่อสายออกซิเจน tube หรือว่าสายออกซิเจนนะคะเข้ากับตัวข้อต่อแบบนี้ อีกส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ให้ต่อเข้ากับข้อต่อที่ตรง Mask with Bag จากนั้นทำการเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ ให้ทำการปรับอัตราการไหลนะคะ โดยอัตราการไหลที่แนะนำเนี่ยควรอยู่ ที่ 6 ลิตรต่อนาทีขึ้นไปนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้สังเกตค่ะว่าบริเวณถุงของออกซิเจนเนี่ยมันจะทำการพองตัวขึ้นค่ะ เมื่อทำการพองตัวขึ้นจนเต็มที่แล้วเนี่ยให้ทำการสวมให้กับผู้ป่วยค่ะ ค่ะ การใช้งานสำหรับผู้ป่วยที่เจาะคอนะคะ จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ อย่างแรกนะคะ คือออกซิเจน tube ข้อต่อตรงค่ะ อย่างที่2นะคะ คือกระปุกน้ำให้ความชื้นแบบปรับเปอร์เซ็นต์ค่ะ อันที่3ก็คือสาย corrugate หรือว่าสายท่องงวงช้างค่ะ อันสุดท้ายก็คือจะเป็น collar mask หรือว่าแมสสำหรับผู้ป่วยเจาะคอค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เราทำการเติมน้ำ sterile water ลงในกระปุกน้ำปรับเปอร์เซ็นต์ค่ะ ให้อยู่ที่เส้น max หรือว่า minimum นะคะ จากนั้นเนี่ยให้ทำการต่อสายออกซิเจน tube เข้ากับตัวเครื่องที่เป็นข้อต่อแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยต่อเข้ากับตัวกระปุกน้ำด้านบนที่เป็นข้อต่อสีเทาค่ะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของกระปุกน้ำนะคะ ที่เป็นข้อต่อตัวใหญ่เนี่ยให้ต่อเข้ากับตัว corrugate หรือว่าท่องวงช้างแบบนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งของข้อ corrugate หรือว่าท่องวงช้างเนี่ยให้ทำการต่อเข้ากับตัวแมสแบบนี้ จากนั้นนำแมสเนี่ยไปสวมให้กับผู้ป่วยค่ะ แล้วทำการเปิดเครื่องนะคะ ค่ะ เมื่อเปิดเครื่องแล้วเนี่ยให้ทำการหมุน flow meter นะคะ ทวนเข็มนาฬิกา เพื่อทำการปรับลูกลอยค่ะ ให้อยู่ในอัตราการไหลตามที่แพทย์แนะนำนั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนของปุ่มควบคุมการทำงานเครื่องจะประกอบไปด้วย ปุ่มแรกนะคะ คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง อันที่2ก็คือปุ่ม reset ใช้ในกรณีที่ไฟตกหรือไฟกระชาก เครื่องจะทำการป้องกันเครื่องไม่ให้เกิดความเสียหายค่ะ อันที่3นะคะคือปุ่ม flow rate หรือว่า flow meter เนี่ยใช้ในการปรับอัตราการไหลของ อากาศให้ไปสู่ผู้ป่วยค่ะ โดยสังเกตที่ลูกลอย เมื่อลูกลอยเนี่ยไปอยู่ที่เลขไหนก็คือแสดงว่าเลขนั้นเนี่ยคืออัตราการไหลนะคะ ที่ให้แก่ผู้ป่วยให้หมุนตามที่แพทย์แนะนำนั่นเอง ส่วนสัญญาณไฟแจ้งเตือนนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 อย่าง ก็คืออันแรกนะคะ เป็นรูปประแจหรือว่ารูปไขควงเนี่ย ถ้าเกิดไฟสีแดงขึ้น แสดงว่าเครื่องมีปัญหาให้ทำการติดต่อ service โดยทันทีค่ะ อันที่2นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ชี้ลง แล้วก็มีเลข O2 นะคะ แสดงถึงว่า ความเข้มข้นออกซิเจนเนี่ยมีค่าต่ำกว่ามาตรฐานหรือว่าต่ำกว่า 83% นั่นเอง อันสุดท้ายนะคะ คือเลขติ๊กถูก แล้วก็มีสัญลักษณ์ O2 แสดงถึงว่าค่าความเข้มข้นออกซิเจนนั้นได้ค่ามาตรฐานค่ะ อันสุดท้ายคือรูปนาฬิกาทรายนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง แสดงถึงจำนวนชั่วโมงการทำงานสะสมของตัวเครื่อง ไม่สามารถลบหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองค่ะ สำหรับการบำรุงรักษาเครื่องนะคะ ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะมีกล่องสำหรับใส่ฟิลเตอร์อยู่ให้ทำการเปิดกล่องออก จะพบว่ามีกล่องฟิลเตอร์นะคะ เป็นตัวสีเทาตัวนี้ก็คือเป็น HEPA filter ไม่สามารถล้างหรือทำความสะอาดได้ ให้เปลี่ยนทุกๆ 6 เดือนหรือว่า 1 ปี หรือพบว่าไส้กรองเสื่อมคุณภาพ โดยไส้กรองภายในอะค่ะ เปลี่ยนเป็นสีเทานั่นเอง